เนาะมันเติมอะมันร้อยอ่ะ
อ่ะยอดได้ขึ้นสามแสนตอนนี้อ่ะ
อ่ะ
ไม่กลับบ้านแล้วเหรอ
บ้านตักไหน
ไม่กลับบ้านบอกให้แม่กลับไปก่อน
สองแสนห้าเขาบอกจะโทรหาไม่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาเขาขึ้นคอนเสิร์ต
ไม่เขาขึ้นคอนเสิร์ต
เขาถ่าย
อ๋อ
อยู่
เวลากี่โมงเขาถ่ายเวลากี่โมง
ขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว
ตัวแทนดอม
เออ ยี่สิบสองสามสิบ
อืม
ยี่สิบสองสามสิบยังพอมี
อ๋อ ยังพอมี
อ้าวก็นี่ท่านอยู่ถึงได้ห้าแสน
เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวเดี๋ยวถามให้
เออ
เดี๋ยวถามให้พวกแกกดตะกร้าเรื่อยๆ
เออ
เดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวเค้นให้
เออ
เดี๋ยวเคนหน้าตอนนี้ตำรวจได้เข้าแล้วตอนนี้ไง
เพราะนี่เป็นหน้าเหมือนพี่ริวไง อืม
ตามหนูเลยก็
ตำรวจเสื้อเขียวก็คือได้กำลังเค้นแล้ว
เมื่อกี้บอกว่าเด็กหน้าเหมือนพี่ริวจิตสัมผัส
ไม่ดีๆเขา คอมเมนต์น้อง
จริงเหรอ
เขาบอกว่าใช่เขาบอกว่า เหมือนเลย
ยังไม่ขึ้นเออเห็นปะยอดยังไม่ขึ้น
เอ้ยมีเขาบอกว่าน้องเบสขายบ้างจ้าเห็นไหมเร็วเร็ว
ไม่ขึ้นเลย
อืม
เร็วให้เบสขายเร็ว
อืมมาเป็นไง
เดี๋ยวเขาด่ากูว่าพูดเยอะเกินอ่ะ
เขาเรียกว่าเขา
ทำไมก็ดีออกพี่คิมน่ารักอ่ะนี่เจอครั้งไม่ได้เจอครั้งแรกแต่ว่าเพิ่ง
ครั้งที่
ครั้งที่สอง
รู้ว่าพูดเก่ง
อืม
อืม
วันนั้นก็คือไม่รู้ว่าพูดเก่งถ้ารู้ว่าจะเข้าไปคุยด้วยแล้ว
อ๋อขึ้นเที่ยงคืน
จะเข้ากลุ่มปิดแล้ว
อืม
อ๋อเขาจะเริ่มเล่นอ่ะอันนั้นก็คือปล่อยเขาทำงานของเราเราทำงานของเรานะคะ
อ่าเริ่มบรรเลงของ ถูกอ่าต่างคนต่าง
ใช่
เราต้องขายก่อนคิมมี่กูต้านะคะทุกคนอยู่ตรง
ทำงาน
ใช่
นี้
ค่ะ
ตรงนี้ที่ขึ้นอยู่คือหนึ่งให้สองหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทขึ้นหกเก้าเก้าแล้ว
ก็คือได้สามกระปุก
หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทถ้าอยากให้ได้ถึงห้าแสนเราขาดเกี่ยวเด้อ
จริงก็
คิดเลขคิดเลขติ๊กตอกติ๊กตอก
ตอนนี้มันพันสองแล้วมันต้องทั้งหมด
พันสอง
สองพันบ้านอ่ะเอ้ยไม่ต้องสอง
อีกพันสองถูกแล้ว
อีกพันสองร้อยบ้าน
อ่า
อ่า
อ่ะเนี่ยดูกันอยู่
กี่คน
แปดพันขอแค่พันสองร้อยคนกดค่ะทุกคน
ใช่ ใช่
อืม
พี่พี่ปรากฏเลยพันสองร้อยกับ
โตเกียวมิวสิกก็จะได้ จะได้สปอนเซอร์ใหม่เข้าไปเลยในค่ายเพ่ลงพี่โมจะแบบไปลงสปอน
ใช
ใช่
เซอร์ให้
ใช
เอ่อ
ใช่ แล้วเราก็จะบินไปหาบอส
เดี๋ยวพาน้องครีมไปเต้น
ใช่เขามีสี่ร้อยงานปีหน้าเนาะพี่มก
บิ๊กด้วย
ใช่
ก็จะบินไปทั้งสี่
สี่ร้อยงานเลยเหรอ
สี่ร้อย
ร้อยงาน
ใช่
งาน
นั้นเลย
แล้วก็จะพาน้องครีมไปเต้น
เฮ้ยทำไมเขา famous จังเลยอ่ะ
อืม
บนเวทีหมอล
ใช่เขามีสี่ร้อยงานนะน้องครีม
เฮ้ยมันเทดีอยู่แล้ว
แล้วครีมก็จะไปเปิดบูธขายเนาะครีม
ำเออ
เอ
มี่เอสครีมมี่กูต้าอยู่ที่ตามงานต่างๆถูก
อ เออและจะให้พี่คิมไปฟังเสียงในหัวบิ๊ก
เอ
ต้อง
เออ
อ
หนูก็อยากรู้เหมือนกัน
เพราะเขาต้องสัมผัสได้
เออให้ไป
เพจ
พี่ครีมเป็น
สัมผัส
อีกี้ลงเรียกคนมาแล้วค่ะ
คนสัมผัสได้ อีกี้ไหน
แล้วพอตั้งแป๊บหนึ่งคนมันเป็นด่า
เขาบอกว่าแม่เขาคงแบบแม่พี่บิ๊กเปล่าอะไรเงี้ยมาเชียร์ประมาณนั้น
อ่า
อีกี้ไหนวะ
พี่มด
อืม
อีกี้ขอโทษสังคมค่ะพรุ่งนี้เกียมเลย อยู่หน้าเพจอยู่
อีกี้ไหนอีกี้ของแท้หรอเพจอีกี้ของแท้
ในใน
อยู่อเมริกาตะกร้าไม่ขึ้นจริงๆ สามารถทัก seller ร้านมาได้นะคะ ใจเรา support เราก็ทำได้ทุกวิธีทางนะคะ
อ่า
อืม
เฮ้ยน่า
ทำไมพี่คิม
อ๋อ
รัก
ทำไมพี่คิมไม่เป็นพรีเซนเตอร์อีก
เขาบอกว่าช่วยแฟนขายสุดฤทธิ์เขาพูด
เขาไม่กล้าคุย เขา ยังให้ไม่ต้องขายดูดิดูสิ
ก็เห็นว่าพูดเก่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ง
นี่เขา
ก่อน
ก็พูดเก่งขนาดนี้ทำไมไม่เป็นอีก
แคปหน้าครีมไปลง
พี่เขาลงเพจเตอร์แล้ว
ลงเพจจริงๆ
จริงเหรอไหนขอดูหน่อย
หน้ากูเหมือนปลาปักเป้าอ่ะ
เขาลงว่าอะไรอ่ะ
หน้าเมียกูเป็นลิงชิมแปนซีไอ้เหี้ย
มึงให้กูตบก่อนเลยมา
เอากัน
คนแรก
ขอโทษขอโทษ
เห็นไหมคืออุ้ยครีมเริ่มดังแล้ว
เออ แล้วเพแล้วโพสขนาดนี้ต้องถึงห้าแสนแล้วป้าไม่งั้นน้อยหน้าแล้วนะ
เออ
ไม่งั้นน้อยหน้าแล้วนะ
บอสบิ๊กบิ๊กเบส
อืม
บิ๊กเบสบิ๊กเบสบีบีด้อมบีบีทำถุงหน่น่อย
น้อยหน้าแล้ว นักข่าวเริ่มลและนะคะเราต้องอย่าให้น้อยหน้า
ไม่คือแบบว่าคือว่าเมื่อก่อนอะเราอะเป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราทำธุรกิจร่วม
ใช
อ่
่
กัน
อ๋
อืม
ใช
า
คือเอา
่
อ
ง่ายๆคนเห็นหน้านี่มากับกูต้าคิมมี่มาเป็น
เอ
ปี
ปี
อ
กว่า
แล้วเขาก็เบื่อแล้ว
อืม
ก็เลยเปลี่ยนเป็นพี่จีน่า
อะไรเงี้ย
ใช
ใช่
ถู
่
ก
พี่จีน่าก็แบบกินตลอด
อืม
กินวันละสิบแคปพอนางไลฟ์ขึ้นพอขึ้นไลฟ์พี่น่ากินปะคะกินปะกินค่ะกินแบบสิบแคปวันหนึ่งผิวนางดี
จริง ขึ้นกินขึ้นกินไม่เลิกเลยอ่ะ
ซึ่งก็ได้นะก็สามารถกินได้
มากตอน ไม่ได้
ไม่ได้
มันเกินไงลูกมันไม่ควรเกินสี่
เออโกนเกินโดส
ไม่ควรเกินสี่ต่อวัน
ถูกต้อง
ควรจะเป็น
โทรหาบิ๊กยอดแตกแน่โทรอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาแต่กดตะกาจีตา
กดก่อน
โมชูยายโถอย่างเดียวไม่เล็กไม่พูดหรอก
เออ
เขาไม่ค่อยอ่านเม้น
ไม่สื่อ
อ่า
ใครหรอ
นี่นะ
เขาตาไม่ดีค่ะ
พี่คิมเตรียมขอโทษสังคมขอโทษทำไม
ขอโทษสังคม
ขอโทษทำไม
เออ
ขอโทษสังคม
ขอโทษเลยค่ะ
ขอโทษทำไม
หนูเตรียมน้ำตาเทียมไว้ให้แล้วค่ะ
อ่าบอกเตรียมขอโทษสังคม
พี่คิมบอกจะน่ารักขนาดนี้
ขอให้เตรียมขอโทษสังคมว่าเรื่องที่เราบอกเป็นเรื่องจริง
ต่อไปถ้าเราเจอกันอีกต้องคุยกันแบบนี้นะไม่นั่งเงียบ
ได้ได้
แบบนี้
แล้วนะ
ครับได้ครับ
แน่นอน
จะจำได้เพราะเราดีทีมอ่ะ
อืม
เขาจำคนไม่ค่อยได้
โอ้ยประจำแม่นเลยนะ
หรอ
พี่จะจำหนูได้ปะเนี่ย
ตาเหล่นี่ไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร
เออ
แล้วเวลาตาเล่โคตรไหวอะ
เออ
เราได้ไงอะ
จะสามแสนแล้วไปไปต่อไป
ไป
ลุย
ต่อ
ต่อไปต่อไปต่อคือคำถามอะไรอยากโทรอยากอะไรอ่ะมัน
ไปกันต่อ
ไม่ใช่ปัญหา
ต้องไปกับตรงนี้ด้วยนะคะเรา support ซึ่งกันและกันเออมันลิงก์กัน
อ่ามันลิงก์กันมันลิงก์กัน พอห้าพอสามปุ๊บมันต่อสายอัตโนมัติไง
ใช
อ่
อืม่
มันไม่ถึงตอนเนี้ย
า
อืม
อีกสี่
อืม
เขาแซวเล่น
หมื่น
เขาแซวเล่นอ๋อไม่เป็นไร
โทรหาค่าครีมยอดขึ้น
หนูโดนแซวทั้งชีวิต
โทรหาบิ๊กปาตัส
แล้วเอ้ยแต่ว่าวันนั้นที่ไปบ้านพี่เจนนี่อ่ะบิ๊กก็ไปนะ
ไปไปผมจำ
ไ
ไปไป
แล้วได้
ได้ไป
ไปเห็น
ป
ได้เจอบิ๊กปะ
แล้ว
เจอครับเจอ
เจอมองอยู่ไกล
แล้วข่าวว่าเขาเมา
อ่า
นอนอยู่อยู่
ๆโอ้เขามองนอนหน้าบ้าน
ไว้จริงเหรอ
ใช่ใช่
เออ
อืมแล้วเบสได้ไปช่วยเขาปะ
เฮ้ย
ก็
ช่วยเขาอุ้มกลับไหม
เรียบร้อยเรียบร้อย
จะอุ้มกลับยังไงล่ะแต่ว่า
ไม่บ้านแต่บ้านเบสอยู่แถวนั้นนะ
นี่นี่เขา
ใช่เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ว้าย
ไม่เธอมานั่งกับพี่เจนนี่แล้วบอกว่าบ้านหนูก็อยู่แถวนี้ค่ะเห็นไหมหูเราฟัง
แล้วพูด อุ๊ย
เราจะแอบไม่รู้เรื่องนะ
เยี่ยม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 
เออ เบสเอาไว้บอกตายแล้วรู้ได้ไงวะอ๋อ
เออไม่เราเราจะแอบแบบว่าไม่ได้ฟังนะคือนี่ก็มาเหมือนกันแต่ได้ยินหมด
แล้วแล้วแล้วรู้แล้วจริงอ่ะ
มันปังจริงนะ
จริงความจริงอ่ะ
ฟังจริงคือแบบแล้วบ้านหนูอยู่แถวนี้ค่ะคุยบ้านหนูอยู่ไกลกันอะไรอย่างงี้
เออ
เออเออเออ
แล้วคืนนั้น
เอ้ยแล้วจำได้ด้วยว่าหนูพูด
ก็จำได้ จำได้หมดอะคือเก็บข้อมูลไง
เฮ้ยแปลว่าตั้งใจฟังมากอะ
เก็บข้อมูลหมด
เก็บข้อมูลอยู่นั่งนิ่งๆแต่เก็บข้อมูล
ไอตอนเนี้ยทนายทนายกำลังเค้นแบบสุดๆเค้นแบบเค้นเลย
อืม รอหลุดแล้วรอหลุดว่า
รู้ทุกเรื่องเออไม่แล้วแล้วพี่แล้วพี่ได้อยู่ตอนที่เขาดื่มกันปะ
แล้วก็ปล่อยให้เขานอนหน้าบ้านเหรอ ไม่ได้อยู่
อยู่ถึงอยู่เราอยู่เพราะเราก็ดื่มด้วยอืมแต่ว่าเรากลับก่อน
อยู่อยู่อยู่แต่ว่า แต่ว่าไม่ได้ดึกมาก
แต่ไม่ได้อยู่ตอนที่บิ๊กเมา
ใช่ใช่ครับผมกลับก่อน
อยู่ตอนที่บิ๊กมาแต่ไม่ได้อยู่ตอนบิ๊กเมาแล้วก็เขานอนหน้าบ้านคือปล่อยเขานอนหน้าบ้านเลยเหรอ
ไม่เขาก็ไม่ได้นอนหน้าบ้านแต่เขาก็แบบเล่นกันแต่สุดท้ายเขาก็
รู้แล้วแต่
อื
กลับดีกลับได้เพราะ
ม
กลับไหนกลับไหน
ว่ากลับพร้อมกัน กลับพร้อมกันไง
กลับไปไหนล่ะ
หนูก็กลับบ้านหนูเขาก็กลับบ้าน
อ่
อ่
เขา
อ๋อ
า
า
เป็นอย่างนี้
คิดว่ากลับไปบ้านเบส
ไม่หลุดว่ะ
ไม่หลุดไม่หลุด
รอแล้วเว้ย เหนื่อยว่ะ
เอาแล้วเอาให้ถึงสามแสนตอนนี้
โจทย์คนนี้ก็คือปากแข็งไง
ใช่
อ่
เออโจคนนี้
ใช่
อ่
ปากแข็
า
า
ง
คุณตำรวจก็พยายามจะแบบเค้น
ยายครีมคือคือคือหัวเรือคืออะไรหัวเรือ
หัวเรือเป็นยังไงเหมือนหัวเรือเหรอ
เออ
อ๋อแล้วก็เต้นอย่างนี้ไง
ลูกเรือเยอะ
ลูกเรือลูกเรือ
เดี๋ยวต่อไปพี่พี่กิมจะเป็นหัวเรือ
ลูกเรือหกพันคนเหรอ
เก้าอี้ให้พี่มุกด้วยไม่มีใครชื่อมุกค่ะตอนนี้เขาชื่อมด
พี่มุกไหน
คนนี้ชื่อมดค่ะ
อ่ะพี่พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟช่วยไปทำเป็นตัวเป็นเก้าอี้ให้หมด
อืม
ต้องเก้าอี้มาอีก
ไม่เป็นไรนะคะทุกคน
เอาเดี๋ยวผมเอาเก้าอี้ให้พี่ก๊อฟแป๊บนึงผมเอาเก้าอี้ให้
เพราะปกติตัวเล็กไงพอนั่งแล้วมัน
มันไม่เห็น ให้พี่มดนั่งหายไปเลย
เออแล้วคือพอ
ใช่
ไม่หายแน่นอน
ลงกี่ทุ่มยังไม่ลงหรอกจะเอาให้ได้ห้าแสนนะจะจะเอา
ใช่
อีกสิบห้านาทีสิ
ให้ได้ให้บิ๊กอ่ะ จะสู้ให้บิ๊กเร็ว
ได้ไหม
เออ
ก่อน
น้องมดไม่น้องมดก็จะเหมือนขี่คอ
รอ
ใช่
เบสอีกรอบหนึ่ง
จะสู้ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ทุกคน
ใช
ใช่สิ
ถ้าไม่ถึงห้าถ้าบิ๊กไม่ได้สปอนเซอร์
่
อ่
ไม่ยอมลง
อ่
า
ทำไมถึง support กันขนาดเนี้ย
า
ว้าย
เออ
เป็นเพื่อนกันไง
ขายงานขายงานให้เพื่อนอะไรอย่างนี้
ถ่ายง
อ่
เออ
าน
เออ
า
คือ
แปลกๆนะ
นาฬิกาน้องเบสสวยมาก
เป็นเพื่อนทำไมอ่ะ
อืมสวย
อ่า
สวยจริง
เขาบอกให้ใครได้ยินงง
คือเบสนั่งดูแต่หน้าหนูอะ
ไม่เขาแบบมันละมุนใช่ไหมเบสว่าเป็นคนสวยใช่ไหม
สวยไงชอบอ่ะชอบจริตอ่ะ
ครีมคือตัวแทนหมู่บ้านเดี๋ยวหนูชงให้พี่มีหน้าที่ให้กดตะกร้าพี่ก็กด
วาย อ่า
อ่
เออ
นะ
เดี๋ยวพี่จะให้หนูเท่าไหร่
า
คือยอดถึงปุ๊บหนูสอบสวนสืบสวนให้เองคือตอนนี้หนูกำลัง
เดี๋ยวหนูชงเอง
เออ
พยายามไม่อยู่พี่ก็รีบกดค่ะนะ
เออ
เออ
หัวอยู่ใต้
อืม
ไม่งั้น
แล้ว
โอนเลย
ก็นั่งไม่งั้นทุกคนก็นั่งจริงป่ะถ้าจะนั่งอยู่ตรงนี้ให้ถึงห้าแสนทุกคนจะนั่งอยู่กับหนูป่ะ
อ่
เออ
อ่า
า
ไงล่ะ
ไม่ทุกคนในห้องเนี้ย
เออ
นั่ง
เหรอพี่คิม
เออใช่
โอเค
พี่คิมก็จะพูดอยู่อย่างเงี้ย
นั่งก่อนนะ
บิ๊กลง TikTok ว่าเพื่อน
เพื่อน
มีใจ
อ่ะมีใจ
คือถ้าคนไม่มีใจเขาไม่
ไม่ไม่ลง
ไม่ลง
อ่
เลย
แบบนี้
เหรอ
า
ไม่ลงถึงเรา
จริงๆ
แล้วเราจะดูยังไงว่าเขาจีบไม่จีบ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่บอกวิธี
ทัก
เอาง่ายๆนะคือถ้าเสียงในหัวคุณบิ๊กตอนนี้นะคุณคุณบิ๊กนะว่า
ทักมาทุกวันหรือยังไง
อยากลงคอนเสิร์ตว่ะ
เขาว่าน่าจะแบบ feel ว่า แม่งแต่ถ้ามันไม่ตอบกูละอะไรเงี้
เอ
เอ
ยเออนี่คือเสียงใน
อ
า
หัวนะเขาไม่ตอบกูละแล้วเบสก็บอกขอกูขอกูเป็นแฟนเถอะขอกูเป็นแฟน
เออ
ขอเหอะขอเหอะ
แล้วแล้ว
เออ
ขอเหอะอย่างงี้ปะ
เบสก็ว่าเฮ้ยแล้วถ้าเขาไม่รับกูเป็นแฟนล่ะอะไรเงี้ยคือตอนเนี้ยสองคนเนี้ยคือ
เออ
มันเสียงในหัวตีกัน
แบบ มันเสียงในหัวตีกันอะ
เอออาจจะกลัวคำว่าเพื่อนไหมแบบว่าอาจเสียเพื่อนไปอย่าง
ใช่
เอ
นี้
เออ
อ
แต่จริงๆนะคือเสียงในหัวของคือถ้าสมมติไอ้นั้นอะแกแกพวกแกว่าป่ะในไลฟ์อะอย่างชอบเห็นไหมคือมันแบบนี้ชงเข้มอเมริกาโน่เพิ่มช็อตไม่หวาน
ถูกขอเข้มเข้ม
ชงเข้ม ในขณะที่ชงต้องกดด้วยนะคะ
จริงตอนนี้ไม่มีการหมุนใดๆเกิด
กดด้วยนะ
ถึงห้าแสนเนี่ยมันจะไปถึงกี่โมง
ขึ้น คือตอนนี้ แปดพันคนแต่ว่ากดอยู่แค่หนึ่งร้อยคน
เออ
งงมาก
อืม
เออคน
อีกเจ็ดพันเก้าเข้ามาให้กำลังใจ
คนคนมาดูพี่ครีมชงอย่างเดียวแต่ว่าไม่กด่ซื้อ
ใช
อ่า
คือถ้าสมมติเรา support การ support เขาอะหนึ่งเลยเขาจะได้เจอกันแล้วคือการงานเขาจะได้ไป
ใช่
ไปด้วยกันบ่อยๆ
ต่อ คือเราเข้าใจไหมบ้านเขาซื้อแล้วรถเขาซื้อแล้ว
อ่า
เหลือแค่
เหลือเบสเหลือเบสตอนนี้
เหลือว่าคือเขาเตรียมไว้แล้วถูกไหม
นะคะ เพราะ เขาเตรียมแผนไว้หมดแล้วคือเรารู้เลยเอาเป็นว่าไม่ต้องหมอดูอะแต่คือเอาง่ายๆนะเขาชอบเธอ
อ่าอ่าแต่แค่
อ่า
จริง
มันต้องให้ผู้ชายพูดสิคะเราจะมาคิดเองไม่
ไม่นี่เป็น
ๆเราไม่เชื่อหมอดูหรอ
ได้
หมอ
อันนี้หมอดู
นี่เป็นหมอดูนะ
เป็นหมอเป็นหมอ
หมอดูก็คู่กับหมอเดานะ
อ่
อ้าว
หมอดูไม่มีงานทำแล้วตอนนี้
มาจบเขาเลิกกันหมดตอนนี้ปิดเพจ ปิดเพจหนี
ตอนนี้หมอดูที่ห้วยขวางเก็บแผลกลับบ้านแล้ว
หุ้ยฟังปุ๊บรีบเก็บวิ่งกันใหญ่เลย
เฮ้ยจะสามแสนแล้วว่าเบสเขาทำถึงว่า
เออมาเลย
ทุก
จริง
เอาให้ถึงเอาให้ถึงก่อน
คนรีบกดกันเร็ว
เร็วๆแล้วเขาก็ support กันนะสองคนคิดจะบอกว่าเมื่อกี้อะคือเบสอะจะหมดเวลาแล้วใช่ปะแต่เบสบอกจะนั่งต่อให้ถึงห้าแสนเพื่อที่จะให้เอ่อ
เออ
ให้มิกได้สปอนเซอร์
ให้บิ๊กได้สปอนเซอร์
ได้มาเซอร์
มึงหวานไปป้า
ทำให้ไงช่วยดัน
โอ้ยเห็นไหม
ถึงว่าซื้อ
คือสามแสน
แต่พี่
หกร้อยแต่ว่าเอาลงตะกร้าทันทีสี่ร้อยคนไม่ได้จ่าย
ก่อนตอนนี้เอาลดได้ป่ะสี่แสนได้ป่ะ
ฮะ
สี่แสนสปอนเซอร์ได้ป่ะ
อะไรนะมีมีกี่คนที่ยังไม่ได้กด
อยาก งดต่อค่ะ
<laughs>
แก้วน้ำแก้วน้ำเหมือนของ
อีกสี่ร้อยคนยังไม่
เขาไม่เขาไม่ให้
บอสนี้
กดโอนเงิน
ต่อ
งดต่องด
อ๋อ
ไม่ต่อห้าก็คือห้า
ต่อค่ะ ตอนนี้ลดลงมาแล้วจากเก้าแสนตอนแรก
ตอนแรกเขาจะเอาเก้าแสน
พอตอนแรกเราคำนวณว่า
เออ
เจ็ดพัน
อ๋อ
คนคูณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเราลดแค่เหลือแค่
อ๋อ
ห้าพัน คนคูณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็เหลือประมาณห้าแสน
เอาจริงกดกดคนละออเดอร์เนี่ยจบละ
ไม่อันนี้นะเอาเอาแบบเอาแบบนี้ดีกว่าเอาเราเรา
เออ
support เบส support
อ่า
คุณบิ๊กใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
แต่หนึ่งเลยที่พวกแกจะได้อะคือความขาวเว้ยแล้วก็ใช้ได้กินกูต้าที่แบบสามกระปุกราคาแค่นี้แล้วแกไม่ต้องกลัวนะเขาได้
อืม
trademark แล้วเขาใส่สารสกัดที่ใส่จริง liposomal วิซีกับราคานี้แกคือคือเขาต้องผลิตเยอะมากๆอะในการเอาราคานี้มาให้ลูกค้าได้อะเรา
ค่ะ
support บอสด้วย support support บิ๊กด้วย support เบสด้วยด้วยการกดตะกร้าตอนนี้แล้วสองคนก็ได้มีงานกินยังไงกินเลยวันละสองถึงสี่แคปกินได้สี่แคปเลยนะเบสและผิวดีมากล่าสุดเตรียมซื้อรถบ้านให้เบสแล้วเบสเคยมีรถบ้านแล้วไม่ใช่หรอ
เคยมีอุ้ยดูจริง
ดูอยู่ดูยูทูบ
มีแล้วไม่ต้องซื้อทุกคนไม่ต้องนอกเรื่องค่ะกดก่อนเนี่ยนอก
เอ
เออเห็นไหม
เรื่อง
อ
นอกเรื่อง
แอป แอป
ปั่นละ
และ
แอป
นอกเรื่อง
ยิ้ม
มันมีอีกสี่ร้อยคนกดใส่ตะกร้าแต่ว่าไม่ชำระเงิน
อืม ใช่ดำเนินการให้เสร็จสิ้นเพราะราคานี้ได้แค่ไลฟ์คุณเบส
จริงแบรนด์นี้น่ารักมากดูดิบอก
ตะกร้าสามได้
อืม
เขาพูดแทนหนูหมดแล้วหนูไม่ต้อง
อะไรบ้างครับ
ตะกร้าสามเดี๋ยวขออนุญาตปักอีกหนึ่งรอบเนาะก่อนที่เราจะไปกันในอีกสิบนาที
พูด
อืม
สุดท้าย
ตะกร้าสามได้กูต้าสามกระปุกกับบูสเตอร์
ตะกร้าสาม อ่ะก็คือ
ก็
ทา
เซต
คือเซตนี้ที่อยู่ตรงหน้าหนูถูกปะ
เซตที่เบสชอบจบ
สามร้อยหกบาทเซตนี้สามร้อยหกบาทใช
ถูกต้องค่ะใช่ไหม ว้ายจากห้าร้อยเก้าสิบ
่ อ่ะซื้อซื้อซื้อเอาให้ถึงห้าแสน
กินไปสี่กระปุกผิวขาวจริงแกเห็นปะ
เห็นปะ
คือแค่สี่กระปุกอะเราสามารถกดโปรสองแถมสี่ได้เลยหรือ
จริงบางคนกระปุกเดียวก็ได้ กินไปหกกระปุกแล้วทานต่อได้เลยค่
เออ
อืมทานต่อได้ยาวๆตัวนี้ไม่ตกค้างและเม็ดแคปซูลเราทำจากพืช
ะ
ทุกคนช่วยกันมา
จริงทุกคนช่วยกันมาก
สิบสามปีขึ้นไปกินได้เลย
แปดพันแล้ว
แปดพันคนใช่ไหม
แปดพันคน
เนี่ยแปดพัน
support หน่อย
คนละคนละออเดอร์เนี่ยจบละ
อืม
คนละหนึ่ง
ใช่คนละหนึ่งออเดอร์
ขอจริงๆขอไม่เยอะเลยแค่คนละหนึ่งเนี่ยคนละหนึ่งร้อยหกสิบกว่าบาทจบ
อืม
ขอไม่เยอะแล้วทุกคนได้ของไปด้วยเราไม่ได้ของฟรีนะแม่
หรือว่าเขาแบบล้างเราว่าให้รอบิ๊กลงมาจากเวที
ไม่ต้องอ่ะ
อ๋
แล้วค่อยกด
หรอ
อ
ใช่ไหมล้างไหม
แล้วเราจะเราเราจะแกล้งเขาคืนยังไงถ้าเกิดเขาจะแกล้งเราว่าแบบไม่กดตอนนี้หรอกรอบิ๊กลงมาเราจะได้โทรหา
อ่าเราจะแกล้งยังไง
เราก็จะไม่พูดอะไรเราจะเป็นใบ้เลยจากนี้คือเราจะไม่ตอบคำถามใครแล้ว
ถูกเราจะเอาแมสมาใส่มีแมสอยู่ข้างนอก
เรา เรา delete ตัวเองออกจากด้อม
เราก็นั่งนิ่งไปเลย
ถูกเราจะเอาแมสมาใส่
เออ อืม
อ่ะ ถูกป่ะดูตั้งแปดคนถ้ากดเนี่ยต้องต้องถึงนานแล้ว
เขาบอกรอไปขึ้นบ้านใหม่บอส
ดูกันแปดแปดพันคนเนี่ยถ้ากดคนละหนึ่งออเดอร์ต้องขึ้นแล้ว
จริง เอาง่ายๆขอแค่หนึ่งพันคน
แต่ตอนนี้ไม่กดเพราะว่าอยากจะให้โทรหา แต่เขาขึ้นเวทีอยู่หรือเปล่าเลยไม่กด แล้วเราต้องแก้ไขยังไงคะพี่ครีม
เออ
คือคือถ้ายอดถึงอะให้เขาขึ้นเวทีร้องเพลงอยู่อะเบสก็ทำได้คนมันสำคัญอะเข้าใจปะ
เขาก็รับ ถูกเขาบอกว่าขอโทษนะครับขอรับสายก่อน
เอ
เอ
เอางี้
อ
อ
เอางี้ถ้าถ้าถึงถ้าถึง
ขอโทษนะคะแฟนผมโทรมา
เดี๋ยวโทรหาเลขาโทรหาทีมงานโทรหาใดๆ
อ่าโอเค
เห็นปะ
อ่ะ
เออ
ถ้าถึงสามแสน
คือคนสำคัญ คนสำคัญขอโทษนะครับคนหน้าเวทีครับผมขอรับสายแฟนผมก่อนเออยังไงล่ะ
เออ เออแค่นั้น
ยังไงล่ะเห็นปะ
เขาสามารถเคลียร์การ์ดได้หมดเลยหรือให้การ์ดร้องต่อให้การ์ดร้องต่อยื่นใหม่แป๊บ
ถูก ให้ก่อน
เออ
หนึ่งได้ไหม
ให้เลขาเราก่อน
ไปรับโทรศัพท์เบสก่อนอย่างงี้เออ
เลขาร้องไปก่อนผมรับโทรศัพท์ เขาก็ทำได้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมด
เออ
อืม
เออ
ถูกไหม
ยังไม่ขึ้น เบ
กระดูกหนูดูช่องไหนกันลูก
บอสยังไม่ ใช่บิ๊กยังไม่ขึ้นก็จริง
เดี๋ยวอีกคนขึ้นแล้วอีกคนยังไม่ขึ้นอีกคนแต่งหน้าอยู่
เอาก็ยอดยังไม่ถึงอ่ะจะให้โทรได้ยังไง
เออ
ไม่ใช่ไม่ขึ้นแต่บิ๊กนะบอส
จริง
ยอด
ยอดก็ไม่ขึ้นตอนนี้
ยอดก็ไม่ขึ้น
ขอสามแสนเร็วทุกคน
ไม่มีอะไรขึ้นเลย
อืม
ทุกอย่างตอนนี้ไม่ขึ้นลบลงหมด
ลงลงหมด
บิ๊ก บอสขึ้นเที่ยงคืน
อ่าอันนี้แล้วอีกคนนึงบอกว่าขึ้นแล้วค่ะอ่าอีกคนแต่งหน้าอยู่
อืม
โอเคทุกคนดูช่องไหนกัน
อืม
ไปย้อนดู YouTube กันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้
ตอนนี้เอาให้ยอดขึ้นก่อน
อ่าสองแปดแล้ว
อ่า
สองแปดแล้วสองแปดแล้วจะสามแล้ว
เดี๋ยวสามแสนโทรแต่ว่าโทรหาเลขานะว่าเขาว่างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่าโอเค
เออ อ่ะ
บิ๊กจะซื้อรถให้
ฮัลโหล
อ่ะเร็ว
เบส
ค่ะเลขาบิ๊กหรือเปล่า
อ่ะเร็ว
แป๊บนึงอันนี้ซ้อมก่อนอ่ะขอสามแสน
อันนี้ซ้อม คือตอนนี้เบสอยากคุยด่วนๆร้องเพลงร้องเพลงอะไรคะ
อ่ะ
ไปเรียกมาคุยค่ะตอนคนสำคัญอ่ะเบสฮัลโหลที่รักพูดแอปแอปฮัลโหลที่รักเลย
วาง วางไมค์ อ่า สมมติซ้อม
ต้องพูดด้วยเหรอ
ฮัลโหลที่รัก
ฮัลโหล
เขาไม่รู้เราคุยกับใคร
ที่รัก
ฮัลโหลพอ
ไม่หลุดเลย
ฮัลโหล
ไม่โหลดไม่
ไม่
พอ
โหลด
หลุดคือคือเราขนาดเราวุ่นขนาดไหนก็ไม่หลุดทุกคนเหนื่อยมากอ่ะ
เขาไม่เขาน่าจะมีสมาธิดีด้วยแหละ
คือตำรวจเหนื่อยมากอะตอนนี้คุณตำรวจเหนื่อยแล้วครับผม
ตำรวจแทบลาออกครับตอนนี้ผมเปลี่ยนอาชีพครับ
สอบสวน อืมตอนนี้ผู้ต้องหาไม่พูดเลยเลย
ไปสอบสวนไม่ได้
อีกหมื่นอ่ะเร็วๆอีกเก้าพัน
เอออีกแปดพันแล้ว
สามแสนจะโทรหาผู้ช่วยเขาก่อนเนาะว่าเขาว่างไหม
เออ สามแสนจะโทรเลย
อ่า
อ่ะ
กินแล้วหยุดจะสภาพผิวเดิมไหมถ้ากินแล้วหยุดแล้วไปอาบแดดสภาพผิวเดิมแน่นอนแต่ถ้ากินแล้วหยุดดูแลตัวเองเหมือนเดิมไม่สภาพผิวเดิมแน่นอนค่ะนะช่วยกันช่วยกันอ่ะรอช่วยกันช่วยกันช่วยกันกด
อ่ะ
support support ผู้หญิงคนนี้
อ่ะไปไป นี่ถ้าเกิดกดคนเนี่ยจะเก้าพันแล้วเนี่ย ถ้ากดคนละออเดอร์จบละ
จริง โอ้จะเก้าพันกดออเดอร์เดียวจบ
อืม ใช่
เออ
วางแผนอ่ะจริงวางแผนแล้วเนี่ย
อืมคือแก
เนื้อครีมเป็นแบบไหนคะ
อ่ะเนื้อครีมเป็นแบบไหน
อ่ะเบสทาแขนจนดิ้มไปข้างนึงละ
ไทย
อืม
นะข้างนี้เปื่อยหมดละข้างซ้ายที่ใส่นาฬิกา
เออ
ใช่
เบสเขาแค่ความรู้สึกมากนะมีคนพูด
นี่ นี่
เออเออนี่คือถ้าสมมติแค่ว่า
อ่า
นี่เศร้าแล้วเนี่ย
เราต้องอ่านเสียง soft ๆ
เออเออเออ
คืออะไรหรอ
ด้วยเออ
เราต้องค่อยๆซอฟไม่งั้นเราแบบ
คืออะไรหรอ อะไรใครใครเขารู้สึกอะไร
ไม่รู้เมื่อกี้คนพูด
เบสเขาแคร์ความรู้สึกมากนะ
นี่ไงคุณน้ำเต้าพูดเนี่ย
น้ำเต้าปูปลาปะ
ใช่ เบสจะซื้อรถบ้านให้เบสแต่งตัว
เฮ้ยคือเขารู้ว่าเบสงาน
อุ้ย หมายถึงอ๋อคือวันที่หนูไปคอนเสิร์ตอ่ะมันไม่มันไม่มีห้องน้ำและไม่มีที่เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วหนูบอกว่าทำไมไม่ซื้อรถ
เวลาไปคอนเสิร์ตเขาจะซื้อแยกให้เลย อ่ามันลำบาก
คือ
ห้องน้ำเอ้ยเช่ารถห้องน้ำมา
อ่าเพราะเวลาคอนเสิร์ตเงี้ยเนาะ
เพราะว่าหนูต้องไปขอหนูต้องไปขอเอ่อบ้านบ้านบ้านของเอ่อชาวบ้านแถวนั้นอะเข้า
ตามบ้านเหรอ อ่
อ๋
ห้องน้ำ
า
อ
แล้วแล้วเปลี่ยนชุดแล้วหนูต้องเปลี่ยนในเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหม เขาเลยบอกเขาจะซื้อที่ตรงนั้นเอาไว้เลย
อ๋อ
เขาแก้ปัญหาได้แบบ
โอ้
ถูก
ตรงจุดเวอร์แก้
ดีมาก
ใช่ใช่
ปัญหาแบบคนมีตังค์อ่ะ
คนมีเทส
คือถ้าเป็นแฟนฉันมึงไปหาเข้าก่อนเนาะเออมึงเข้าแถวนั้นไปก่อน
ไม่มึงแวะปั๊มก่อนค่ะเปลี่ยนให้เสร็จค่ะ
อืมบวกไว้ก็ในวัดค่ะ
ล้างนะ ในวัดค่ะ
อืม หุยเขาหวานอ่ะ
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วอีก
อ่ะเร็วๆ
โอ้
สี่
เอาให้ถึง
ยใกล้แล้วทุกคน
เอาให้ถึงสามแสนไป
อีกเร็วเร็วเร็วขออีกสามพันเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวโทรเลย
สามแสนไป สามแสนไปคือเรื่องโทรไม่ใช่เรื่องยากค่ะครีมซึมง่ายไหมคะ
ตะกร้าสาม
คนนี้คนพิมพ์มาเสียงหายคนที่พิมพ์เสียงหายอะกดตะกร้ากดตะกร้า
อ่าจบ
เออ
แล้วเดี๋ยวเสียงมามายัง
เบส
โอเค
บิ๊กเอ้ามาแล้วเหรอ
มาแล้ว
มาแล้ว
เอ้า
จบ
อุตส่าห์พูดแบบก็คิดว่าเขาไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
มาแล้วได้ยินแล้วนี่ไง
อ่าได้ยินแล้ว
เออได้ยินแล้วมาช่วยกันกดเลยทุกคนขอคนละสามร้อย่
เร็วเร็วเร็วจะสามแล้วแม
หกบาทให้ทำอะไรนะถ้าครบสามแสนต้องทำอะไรไหมเนี่ย
โทรโทรหาผู้จัดการว่าเขาว่างไหม
โทรโทรหา
โทรหาผู้จัดการให้เลยนะสามแสนสามแสนแล้วค่ะ
เย้
บิ๊กเบสบอสบิ๊กน่ารักที่สุดในโลกคือด้อมนี้เขา support support กันแล้วก็เบสก็
โอเค
แป๊บหนึ่งนะเสียงหายเหรอ
support บิ๊ก มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
ให้โทรใช่ไหม
ใช่ให้น้องเบสโทรเลย
โทรเลยโทรเลย
โทรเลยโทรเลย
แล้วพี่มาขวดเดียวอะ
หืม
ให้ฉันพูดอะไรดีแก
มี
โอ้โห เศร้าเลยดอกนี้ทำไม
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออฟฟิศพี่จุ่มน้ำน้อยขนาดนี้
อันนี้โทรหานางโทรหาผู้จัดการนางใช่ไหม
ขอโทษพี่เดี๋ยวผมไป